สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ 097-019-5618 แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องมาจากไลฟ์สดนะครับซึ่งก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ก็จะไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์นะครับส่วนเวลาเนี่ยเราจะ แจ้งอีกทีนะครับ อาจจะเป็น2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับเพื่อไม่ให้ดึกเกินไป นะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหนาแน่นนะครับ ก็ได้รับข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆแล้วก็ทัศนคติดีๆในการ ที่จะมาศึกษาเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีของดีมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือมีด วาระพิเศษ อันดับหนึ่งของหลวงพ่อเลยนะครับนั่นก็คือมีดไตรมาสปี 60 นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นนะครับมีดไตรมาสปี 60 ขนาด 5 นิ้วนะครับ ซีลเดิมซองเดิมแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมีดไตรมาสปี 60 เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบสเปคต่อสเปคเนี่ยถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อณตอนนี้นะครับ เนื่องจากจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับเพียง 96 เล่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่มวลสารถือว่าครบตามตำราที่สุดรุ่นหนึ่ง นะครับแล้วก็กรรมวิธีในการจัดสร้างเนี่ยทำตามแบบโบราณ นะครับ ตามโบราณอาจารย์ที่ ถ่ายทอดทิ้งไว้ให้นะครับ ตกทอดมาสู่ หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับกรรมวิธีในการจัดสร้างเนี่ยถือว่าตรงตามตำราที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับในบรรดา ไม่กี่รุ่นเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะมีดรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับ เนื้อหามวลสารแล้วก็การวิธีต่างๆเนี่ยจะถือว่าครบ ตามตำรานะครับตรงตามตำราที่สุดเลยนะครับ อย่างเล่มนี้ก็เป็นใบขนาด 5 นิ้วนะครับ ยาวรวมก็ประมาณ 10 นิ้วนะครับ ต่อกลายยันครู แล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังนะครับเป็นลายยันครูตามตำราของหลวงพ่อเทพวัดทะเล นะครับ เล่มนี้จะไม่ได้ต่อโค้ดวัดนะครับเป็นมีดวาระพิเศษที่วัดสร้างจริงๆ แท้ๆขนาดแท้เลยนะครับแต่ไม่ได้ต่อโค้ดวัดนะครับซึ่งในปี 60 เนี่ยก็จะมีโค้ดด้วยกัน2ตัวก็คือโค้ดพัดลายเซ็นกับโค้ดตัวพระนะครับแต่ตอนนี้นี่จะต่อโค้ดไตรมาสนะครับแล้วก็ พอพานในดอกบัว นะครับแล้วก็หมายเลขนั่นเองนะครับ5 นิ้วแบบนี้นี่สร้าง นะครับ96 เล่มนะครับเมื่อเทียบสเปคต่อสเปคก็ถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งเลยนะตอนนี้นะครับค่านิยมสูงที่สุดแล้วก็เป็นที่ต้องการของ นักสะสมมากที่สุดนั่นเองนะครับ เล่มนี้นี่หมายเลข 4 นะครับ ที่กันมีดจะมีฝังตะกรุดนะครับจะมีฝังตะกรุดด้วยนะครับ ถือว่าสภาพสวยงามเลยนะครับเล่มนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองนะครับแพงวันนี้พรุ่งนี้แพงกว่าแน่นอน แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าราคาจะหยุดอยู่แค่นี้เลยนะครับจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หายากมากๆนะณปัจจุบันเนี่ยมีคนเปิดราคาสูง มากๆนะครับผมจึงไม่สามารถที่จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนได้นะครับดังนั้นนี่การหาแต่ครั้งนี้ต้องรอจังหวะนะครับก็คือราคาต้องได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆถึงจะได้ เช่าบูชาจากผมไปนะครับไม่งั้นนี่ก็คือเอาราคา ตึงๆมาเนี่ยนะครับบางทีผมก็ไม่กล้าที่จะเอามานั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่ท่านใดที่สนใจนะครับลองทักสอบถามมาได้นะครับเผื่อจะมีช่องทางในการจัดหามาให้นะครับแต่ณตอนนี้ก็ถือว่าปวดหัวเลยนะครับหายากมากๆนะครับ ส่วนอีกเล่มก็เช่นกันนะครับเล่มนี้นี่มีลูกค้าสั่งให้หา นะครับซึ่งก็ถือว่าติดจองไปที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ เล่มนี้นี่ก็เป็นฟิล์มเดิมซองเดิมนะครับเล่มนี้นี่ พิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นมีดใบ5นิ้วนะครับยาวรวมประมาณ10นิ้วนะครับตอกลายยันครูหลวงพ่อเทพสัตเลนะครับแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ เล่มนี้นี่ก็ฝังตะกรุดนะครับแต่ก็ จะส่องเห็นยากหน่อยเพราะว่ามวลสารค่อนข้างที่จะ แน่นๆนั่นเองนะครับ หมายเลขเล่มนี้ก็คือหมายเลขเบิ้ลนะครับหมายเลข77นะครับ ด้านและฝักเนี่ยถือว่าพิเศษนะครับทำมาจากไม้กระพี้เขาควาย ซึ่งเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะ หายากนะครับแล้วก็ลายไม้เนี่ยเป็นไม้ที่สวยงามนะครับ ลายไม้จะมีความสวยงามเป็นไม้ ที่หายากเป็นอันดับ3นะครับรองจากไม้พยุงแล้วก็ไม้ชิงชันนะครับเหมาะที่จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับลายไม้จะมีความสวยงาม นะครับเป็นไม้ที่โตช้านะครับดังนั้นนี่ลายไม้จึงมีความสวยงามมากๆนะครับไม้กระพี้เขาควายนะครับถือว่าเป็นไม้มงคลเลยนะครับ ดังนั้นในเล่มนี้ก็ติดจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน นะครับถือว่าเข้ามา2เล่มนี่ปิดหมดแล้วนะครับ ส่วนจะหลุดจองไหมก็รอดูอีกทีนึงนะครับใครที่เล็งๆไว้ก็ลองทักสอบถามมาได้เรื่อยๆนะครับ เผื่อยังอยู่นะครับหรือไม่ก็อาจจะมีเล่มใหม่เข้ามาบ้างนะครับใครที่สนใจเนี่ย ให้รู้เลยว่าราคาแพงวันนี้พรุ่งนี้แพงกว่านะครับแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าราคาเนี่ยจะหยุดอยู่แค่นี้เลยนะครับสำหรับมีดไตรมาสปี60นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดเสา5ปี60นะครับที่นี้ก็จะเป็นมีดเสา5ปี60ใบขนาด5นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ10นิ้วนะครับ เล่มนี้นี่ตอกลายน่องสิงนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ มีดเสา5เนี่ยถือว่าเป็นมีด ค่านิยมอันดับ2ครับรองจากมีดไตรมาสเท่านั้นนะครับเมื่อเทียบสเปคต่อสเปคนะครับด้ามไม้ฝักไม้ด้วยกันนะครับเล่มนี้ก็ถือว่า มีความสวยงามนะครับ ตอกลายน่องสิงตอกโค้ดตัวพระนะครับ เป็นโค้ดตัวพระส5นะครับซึ่งมีดเสา5เนี่ย จะต่อโค้ดตัวพระคนละตัวกับมีดวาระปกตินะครับ ด้านและฝักทำจากไม้สาราลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเล่มนี้พิเศษนะครับมีรอยจาน ที่ฝักนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับถือว่าพิเศษอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็จำนวนการสร้างก็น้อยด้วยนะครับเพียง75เล่มเท่านั้นนะครับสำหรับมีด5นิ้วเสา5ปี60นะครับเป็นมีดวาระพิเศษ ก็จริงนะครับแต่เป็นรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่มีการรันหมายเลขนะครับ แต่ก็ค่านิยมถือว่าเป็นอันดับ2เลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นเท่านั้นนะครับที่มวลสารเนี่ยตรงตามตำราที่สุด นะครับกรรมวิธีในการจัดสร้างเนี่ย ถือว่าตามตำราที่สุดนะครับแล้วก็ฤกษ์เสาห้าเนี่ยคือเป็นฤกษ์ วันพญาวันนะครับถือว่าเป็นวันแข็งวันแรงที่สุดนะครับตรงกับวันที่1 เมษายนปี60นะครับเป็นฤกษ์เสาห้าข้างขึ้นหรือ ฤกษ์เสาห้าตัวผู้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นฤกษ์ ที่ดีที่สุดอีกฤกษ์หนึ่งเลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับ ดังนั้นมีเสาห้าจึง เป็นมีดที่มีนักสะสมนิยมนะครับเสาะแสวงหากันมานานแล้วนะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นนะครับถือว่าเป็นมีดอันดับ3เลยนะครับณตอนนี้นะครับนั่นก็คือมีดมหาการปี60นั่นเอง ทีนี้จะเป็นนะครับมีดมหาการปี60ขนาด 2.5 นิ้วนะครับเป็นขนาดปากกา 2.5 นิ้วยาวรวมประมาณ 5 นิ้วนะครับ ต่อกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ เล่มนี้นี่หมายเลข 27 นะครับรวมกันก็ได้ 9 นะครับถือว่าเป็นมงคลเลยนะครับ พิเศษนะครับใบของมีดเนี่ยทำมาจากเหล็กช่อฟ้าโบสถ์เก่าอายุหลายๆร้อยปีเลยนะครับ มีความพิเศษเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ แล้วก็พิเศษก็คือหลวงพ่อท่านจะ จานตะกรุดเงิน นะครับ เป็นตะกรุดเงิน 99.99% นะครับฝังเข้าไปในกันมีดด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษเลย นะครับ ด้านและฝักเนี่ยทำจากไม้กุฏิเก่าหลวงพ่อนกหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ รวมการสร้างกันน้อยนะครับเพียง100เล่มเท่านั้นนะครับหมายเลข27นะครับต่อโค้ดพัดลายเซ็นนะครับมีดปี60นะครับ มีดมหาการเนี่ย ถือว่าเป็นมีดที่มีค่านิยมอันดับที่3นะครับ รองจากมีดไตรมาสและก็เสา5นะครับ ถือว่าเป็นของดีของเด็ดเลยนะครับ ปัจจุบันก็หายากแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ลองทักสอบถามมาได้นะครับส่วนรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นมีดขนาดปากกา 2.5 นิ้วนะครับ รุ่นเสา5ปี60นั่นเองนะครับ มีดขนาดปากกาแบบนี้นี่ นะครับ ก็จะตอกลายเสมา เต็มใบนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ ต่อโค้ดพัดนะครับแล้วก็โค้ดสอ5นะครับ ด้านละฝักทำจากไม้ กุฏิหลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ 2.5 นิ้วแบบนี้นี่สร้าง100 เล่มเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ ปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังนะครับเลิกเสา5ตัวผู้หรือเลิกเสา5ข้างขึ้น ซึ่งเป็นวันพญาวันนะครับตรงกับวันที่1 เมษายนปี 60 นะครับถือว่าเป็นมีดอันดับที่2นะครับของมีดหลวงพ่อพัฒน์นะครับค่านิยมตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะหายากมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ มีเข้ามา1เล่มนะครับถ้าใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ถือว่าสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับ จุดรายการนะครับก็จะเป็นนะครับมีดวาระพิเศษนะครับซึ่งออกปี 60 นะครับทีนี้ก็จะเป็นนะครับมีดขนาด 5 นิ้วยาวรวมประมาณ 10 นิ้วนะครับตอกลาย หน้าเกี้ยวนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับสภาพมีดถือว่าสวยงามเลยนะครับด้านละฝักเนี่ยทำจากไม้ตะลาลังเก่าอายุเกือบ100 ปีนะครับ แหม ที่รัด ฝักเนี่ยนะครับเป็นแหมแป๊ะตั้งนะครับพลายเงิน นะครับ พิเศษก็คือด้าม เป็นเขี้ยวหมูป่านะครับซึ่งก็ลองคิดดูนะครับว่าเขี้ยวขนาดนี้นี่หมูจะตัวขนาดไหนนะครับอายุขนาดไหนนะครับ ซึ่งพิเศษกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือเขี้ยวหมูเนี่ยจะมีทั้งเป็นเขี้ยวหมูธรรมดาแล้วก็เขี้ยวหมูแกะนะครับซึ่งเขี้ยวหมูแกะเป็นพญานาคแบบนี้นี่ก็จะมีน้อยเข้าไปอีกนะครับเฉพาะค่าแกะเนี่ยนะครับก็คือ 2-3 พันแล้วนะครับ ดังนั้นนี่มีดแบบนี้นี่จึงเป็น มีดที่ค่อนข้างที่จะ หายากนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมนั่นเองนะครับดังนั้นนี่ท่านที่สนใจนะครับ เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นตะกรุดเงินเหลือนะครับ ซึ่งตะกรุดเงินเหลือเนี่ยนะครับ ทำมาจากเงินที่หุ้มยอดเจดีย์กลางน้ำนะครับซึ่งเป็นส่วนที่เหลือ นะครับก็คือถือว่าเป็น เงินเหลือนะครับ ก็นำมาทำเป็นตะกรุดได้อยู่ไม่กี่ดอกเท่านั้นนะครับตะกรุดเงินเหลือนะครับ ปกติแล้วก็จะมีแค่ตะกรุดให้บูชานะครับแต่ ของเราเนี่ยครับพิเศษนะครับได้มาจาก ลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับจึง มีทั้งนะครับ จีวร สายสิญจน์ แล้วก็ยาคาซึ่งยาคาที่เป็นที่รดน้ำมนต์นั่นเองนะครับ ก็จะแถมให้เข้าไปใน กล่องแบบนี้เลยนะครับมีมาให้บูชาด้วยกัน2กล่องเท่านั้นนะครับราคาพิเศษนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตะกรุดเงินเหลือนะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเอง ปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน